まあ、すごいわね。これぞ夏の醍醐味ね。
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อะไรวะ
โอ้คุณมิโลมันผมเปล่า
ไหนวะนะ ไหน
เมื่อกี้อ่านหน้าเกมไม่เห็นเหรอ
父の仕事で京都に来たの。ついでに人間の生活を体験するわ。
ไอเอซุเฮ้ย ตัวอะไรอ้าปากกันนะ
計画通りよ。
เดี๋ยวผมเล่นให้ดู ถึงจะไม่ได้เล่นมานานก็เถอะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้ โหมากันก้าวะ
ปะ ปะอลิตยกเลิกเนาะใช่
มากันโกสโป
たこ焼き、唐揚げ、焼き鳥、
เราไม่จำเป็นต้อง
全部買ってきて。
สตันครับลดคูลดาวน์อย่างเดียว
โอ้โห ที่อยู่ กรอบ
กลับมาเล่นเล่นเกมในรอบ1 ปีครับโอ้ยอะไร
花火と一緒で
first blood ไปแล้ว
儚くも素晴らしいわ。
อุ้ยอะไรแรงจัง ตาย
ลิดไซดาเมจ
ไอ้มากันโกสโปมันอยู่นี่
มาเป็นการ
これでも食らいなさい。
นี่ stun แล้วเอาดิ ตายมึงตาย
อุ้ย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 เดินติดเงือบบอก
โอ้ย
An ally has been defeated.
ไม่น่ารอดวะ <laughs> จังหวะนั้น
An ally has been defeated.
เลย ทำไมมันแรงจังวะ
An enemy has been defeated.
ชีวิตติดเล่น
พูดตีใครไม่เข้าเลย
行くわよ、おちびちゃん。
เย่ละบรรยากาศอยู่เหมือนเดิมดีกว่า
กันมันไทยการงหมอก
ไม่ได้ทำวันนี้ เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละวันนี้
อู้อู้วันนี้อู้งาน
皆さんに浴衣をお披露目するわ。歩くのが少しも大変ではなかったわ。
An ally has been defeated.
อื ม
An enemy has been defeated.
แล้วใครมันตามเข้าไปถึงนู่นวะ สดขนาดนั้นเลย
行くわよ、おちびちゃん。
ขอแล้วกัน โอ้ยไปโอเลตยิงแรงจังอะ
Defeated an enemy.
เอออยู่ด้วย <laughs> ไม่มี skill ด้วย
An ally has been
โอ้โหนิดเดียว
อีออย อีออยมันจะฆ่าไปแล้ว
行くわよ。
ตายได้ออย โอ้โห ulti มาดิครับจังหวะนี้ ulti มาแล้วมาดิครับ
เกิดยาว่านะครับ
ulti มาแล้วเอาดิ
ผมริงซูมบันเตราหมาโมยเลย
สุกู
行くわよ、おちびちゃん。
ไม่เคยเล่นนานอย่าว่า
ยกคอนอะไรวะ
โอ้โห
โอ้นึก ไม่ทันวะโอ้ยได้อยู่นึกว่าไม่ทัน
โอ้โหวันติได้อัพอีก
เฮ้ยบีม โร่มีติดระดับ5 <laughs> ไม่ตายวะ
こんにちは。
นึกว่าจะเน่าซะแล้วติดวิระดับห้า
私は陽子共同発展委員会の名誉理事、
ใจเย็นเพื่อน
Liliana です。
มันเยอะ
เล่นแรงไม่ได้ว่ะเองแรงสูงเกินนะ
โอ้โห
เดี๋ยวสูงยิงให้โดนดิ
たこ焼き、唐揚げ、焼き鳥、
อืม
全部買ってきて。
เดี๋ยวกันป้อมก่อน
นี่โดนละโดนละ
โอ้ติดคือนี่ว่ะว่าทำไมเดินไม่ไป
เอ้ยหมึกใจเย็นเพื่อน อุ้ยมันมีเพลงทางนี้นะ
โอ้หมึกเข้าเลยวะ เอาวะเอาวะ เฮ้ยเดี๋ยวพี่เล่นเองอลิสกับอีไวโออะ
Your team has destroyed a tower.
แค่ไหนกันเจียววะ
Ultimate.
ลาดช็อตจังหวะสุดท้าย
อ้าว
เฮ้ยไม่ได้วะ ทำไมถึงไม่ได้วะ
これでも食らいなさい。
มันจะมาล้อผมได้ยังไง
เฮ้ยมันแรงนะวะบีม คลิปที่เดียวตายหมดเลยวะ
父の仕事で京都に来たの。ついでに人間の生活を体験するわ。
แต่พูดมากไปหน่อย skin นี้
เออ 10 นาทีแล้วหาความดีกว่า
ไม่อยากเอาเมโลดี้มาหนวกหูอะ
行くわよ、おちびちゃん。
<laughs> เสียงบังตัวทำไม
โอ้โหอะไร
皆さんに
700เลยไปบันปอม
โอ้
歩くのが少しも大変ではなかったわ。
ยิงป๊อปได้700เลย
เออยิงโคตรแรง
เฮ้ยมากังโกซับโปมึง
これでも食らいなさい。
เดี๋ยวความคิดก่อน ขอตังค์ก่อน
อุ้ยไปโอ้ยตายแล้วนั่น
行くわよ、おちびちゃん。
ขอของที่เยอะๆก่อน ปลาหมึกไปแล้วนะไอ้ทิดนี่ว่ะ
โอ้โหหมึกเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ไอ้ทิดเอาหมึกไปนู่นแล้ว
たこ焼き、唐揚げ、
เราไม่มีเลือด
焼き鳥、
มากังโกซับโปไปแล้ว
全部買ってきて。
An enemy has been defeated.
<laughs> เดี๋ยวเราอยากเท่อะตายเถอะมึง โอ้ไม่ทัน
Has been defeated.
อะไรในป่านะ
อลิสไง แต่มันแรงแปลกๆในช่วงนี้อลิสมันแรงมากเลย
人間の寿命は花火と一緒で儚くも素晴らしいわ。
รีบเรง
ตอนนี้เหลือสัก2ข้อได้เดี๋ยวพี่เข้า ขอคลิป
สูไม่มี
ไอ้ขอบับ ขอ ช่วงนี้ใช้ลดคูลดาวเยอะๆยิ่งดี
Your team has destroyed a tower.
กด skill รัวๆ โอ้ยโดนอะไร slow วะ ทีเดียว พี่หมึกเคลียร์ป้อมกลางครับพี่หมึก
อืม
An ally has been defeated.
เออไม่แท็ก
เฮ้ยเอลสุมันอยู่คนเดียวอะ ปล่อยมันปล่อยมัน ไอ้เร่งควันปล่อยมัน ตายมึงตาย ตาย
โอ้โหโซโล่คิวไวโออะนะ
โอ้ย คนผิดอันคนผิดอัน
行くわよ、おちびちゃん。
คนผิดตัว หมดทอสไล่มาดิเดี๋ยวรอ skill ของกูดาวก่อน เฮ้ยออย
เออเออเอออีนี่
ออยออยจะตายแล้วตีออยหน่อย
อย่านะ
เอาออยมันไปไหนแล้วทำไมเหลือแต่อลิสกับมอทอสอ่ะนี่ไงทะลุกำแพง
行くわよ。
ไอ้ตรีดไม่ โอ้ยกด skill ผิดอีกชั้น
昇進封印。
โอ้ยไอ้ตรีด โอ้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  โอ้กูบไดย่าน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 เอากูบไดย่าน เข้าไปอย่างนั้นก็ตายเลย กูบไดย่านเลยเข้าไปกลางดงตีนเลยรุมกระทืบสี่ตัวเลย โอ้เอลสุก็ได้คิวเยอะแล้วนี่หว่า
คลิปอยู่สายหมดอ่ะ
ตีมังกรนี่
ねえねえ、
ทำไมเพนด้าเราถึงไม่เดินนะ
花火大会が始まるわよ。
จะว่าไปมันยังไม่เดินตั้งแต่ต้นเกมโอ้เดินนี่หว่า
ดารุณ ว้า
อ๋อเพนด้าเขาเดินไปเลนบนขอโทษครับเพื่อนผมไม่เห็น
โอ้โห
父の仕事で京都に来たの。ついでに人間の生活を体験するわ。
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
計画通りよ。
ผิดไปละ อันนี้อาทิตย์ทำอะไรขอตังค์หน่อย <laughs> เฮ้ยเอาไอ้มา โอ้กับดัก
You have defeated an enemy.
กับดักโดนกับดัก อุ้ยเกราะอลิสโคตรเยอะ อาโลลาก่อน โอ้ไม่ตายวะ
ไม่ตายไม่ตาย
Destroyed a tower.
นี่คือการวาร์ปไปลอดตีน
Been defeated. Double kill.
โอ้แอทริกแล้วเอาสุดว่ะ
โอ้
Your team has destroyed
โหไอ้ทริตเรายังโหดอ่ะ อุ้ยทำไมได้ของเยอะจังไอ้ทริตนะ เดี๋ยวไอ้เอลสุของเยอะขนาดนั้นได้ยังไงวะ
私は陽子共同発展委員会の名誉理事、Liliana です。
ทำไมของเอลสุมันเยอะแปลกๆวะ
ทางแฝงรวย
ปั๊มเงินปะเนี่ย
ทางแฝงรวย
อ๋อเอาพลังแฝงรวยมาเลย แต่พอนานๆไปมันกากแล้วพลังแฝงว่าแล้ว
ขอนะเพื่อนเพื่อนขอ
唐揚げ、
ออย
焼き鳥、
เล่นออยก่อน
สวย
全部買ってきて。
ลบคิวให้ดูหน่อยดิ
ออยเหรอโอ้ออยสองสกิลก็พอแล้วนั่นหนีไปแล้ว
おちびちゃん。
เอาคนตีนเหรอมาดิ มาดิครับ
皆さんに浴衣をお披露目するわ。
มาดิครับ ก็มาดิครับก็บอได้ยานนะ
歩くのが少しも大変ではなかったわ。
ก็บอได้ยานนะ เอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งเอทริด
行くわよ。
มายิง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
An ally has been defeated.
อุ้ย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 
เป็นกะ
An ally has been defeated.
โอ้ โอ้ยติดเอาหมดดักเหรอเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยโอ้ไม่ต้องช่วยแล้ว
夏の大作戦に一緒に参加しましょう。
โอ้โห
โอ้ตายหมดเลย
Enemy double kill.
รู้สึกมันนั้นยิงเบากว่าแต่ก่อนเยอะเลย
เอาลิดดิ
人間の寿命は
อลิสโอ้โหออย
花火と一緒で儚くも素晴らしいわ。
ตันแล้วเอาเลยเพื่อนเออ
行くわよ。
ออยตายตายมาอย่างงี้ก็ตายเฮ้ย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เยอะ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  เยอะเยอะเยอะไปละเอสติดผมขอโทษ
โอ้โหใครโดนชัตดาวน์
ทิ้งเลย จังหวะนั้นอยู่ก็ตายคู่อะ
封印
ทิ้งเลยครับ
開。
โอ้ยออยมันโหดดีจังวะ
父の仕事で京都に来たの。
อ๋ออลิสเล่นสนุกนะ
ついでに人間の生活を体験するわ。
เจ๋งดีว่ะ
An enemy has been
計画通りよ。
สวยมาเอ้ยมันโหดอีกแล้วนี่ไงมึง
defeated.
キューブ Liliana、参上。
โอ้ตาย
บวกนะ
พิษแรงมาก
บวกไปเลยนะเดี๋ยว
You have been defeated. An enemy has been defeated.
เอ้า
แย่ละไม่ได้ MVP แล้วตายเยอะเกินไปแล้ว พี่หมึกได้ MVP แน่เลยพี่หมึก ทำไปเล่นเกินไปแล้วเดี๋ยวเอาจริงละ
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ลดกูดาวเยอะๆคงจะไปไม่ถึงนะป้อมแตกก่อนมั้งเนี่ย
花火大会が始まるわよ。
An enemy has been defeated.
ว่าแล้ว
เอ้า
ป้อมแตกแล้ว กำลังสนุกเลย
เพื่อนโดนตีป้อมเหรอ
พี่หมึกไปตีป้อมแล้ว
พี่หมึกรีบไปหน่อย เลิงคอนมาลงใบบุญเฮ้ย
เล่นไม่ได้เดียวเนี่ยแพลตินัมเนี่ย โคตรกากเลยเพิ่งกลับมาเล่น
จิลนังจิลนังเลิงเฮ้ยแล้วเนี่ย มันขึ้นง่ายเกิน
<laughs> ตอนใหม่ๆแม่งเล่นอย่างตึงอะ
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นตึงบ้างไม่ตึงบ้าง
เฮ้ยเอ็มนี่หว่า นึกว่าจะไม่ได้เอ็มซะแล้ว
โอ้ตายสองเองโอ้โห